มา haul ของที่ได้จากการไปเที่ยวเวียดนามกัน เย้นุ่มมากอร่อยมากทุกคนมันจะเป็นแบบมะม่วงชิ้นอันเนี้ยเหมาะกับการซื้อเป็นของฝากคนมากอันนี้อร่อยมากแล้วมันหอมแบบ หอมมะม่วงจริงไม่ปลอม แล้วก็ได้เฝอมาเป็นของฝากเยอะมาก เฝอ มีทุกยี่ห้อพินไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยอะแต่พินเนี่ยเห็นคนรีวิวว่ายี่ห้อสีเขียวอันนี้อร่อย แล้วพินก็เลยเหมาสีเขียวมาเยอะมาก แล้วก็มีขนมเลที่เป็นแบบกลิ่นน้ำผึ้ง อันนี้เหมือนรสไข่เค็มกับชีส ขนมเล power bank ค่ะเต็มๆนี้ แบบเหมือนปลอกรองคอแล้วก็แบบเป็นผ้าปิดตาด้วยนะคะ แล้วก็มีลายคาปิบาร่าด้วยนะคะ นี่น่ารักมากพวงกุญแจคาปิบาร่าลายต่างๆนะคะ ที่รู้สึกว่ากลิ่นมันหอมกลิ่นมันน่ารักแล้วก็หอมนี่ เป็นแผ่นแปะท้องนะคะสำหรับให้มันอุ่นๆกิ๊บติดผมลายหมีพูน่ารักมาก เมคอัพเยอะมาก คือเป็นลิปสติกที่แบบ อยากมาลองมาก packaging ก็น่ารัก อันนี้น่ารักมากทุกคนแบบทั้ง blush on ปัดแก้มเนาะ ข้างบนมีแบบว่าอายแชโดว์สำหรับทาเปลือกตา แล้วก็มี contour ด้วยนะ เนี่ยสีเขาฉ่ำมาก คุณพี่ดูสิ่งนี้